นะคะ เราอยู่ที่สถานี MRT หลัก2ค่ะ เพื่อไปลงสถานีวัดมังกร ค่าใช้จ่ายวันนี้ 38 บาทเท่านั้นเอง ขึ้นบันไดขึ้นมานะคะ แล้วก็หาทางออกค่ะ ที่ประตู 3 นะคะ วัดมังกรกมลาวาสค่ะ แล้วเราก็เดินออกไปที่ถนนเยาวราชนะคะ เจี๊ยบเดินเข้ามาในซอยเจริญกรุง 14 ค่ะ ซึ่งในวัดบำเพ็ญจีนพรตนะคะ สามารถเดินทางมาได้ทั้งสองทางค่ะ คือด้านฝั่งเจริญกรุง 14 นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็คือซอยเยาวราช 8 นั่นเองค่ะ ระยะทางนะคะจาก MRT สถานีวัดมังกรค่ะ จนมาถึงวัดบำเพ็ญจีนพรตนะคะ เข้ามาที่เจริญกรุง 14 ใช้ระยะทางประมาณ 500 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ วัดบำเพ็ญจีนพรตนะคะ ตั้งอยู่บนเลขที่ 324 ซอยเยาวราช 8 ถนนเยาวราช แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานครค่ะ เลขที่ตั้ง 324 นะคะ เป็นเลขที่มีเสน่ห์ สามารถดึงดูดเงิน ดึงดูดทองเข้ามานะคะ มีพลังเมตตามหานิยมค่ะ ใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย จึงต้องแวะเข้าไหว้กราบสักการะที่วัดบำเพ็ญจีนพรตแห่งนี้อยู่เสมอค่ะ ใครเข้ามานะคะ เจี๊ยบบอกเลยว่าเข้ามาไหว้เนี่ยเงินทองไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะ วัดบำเพ็ญจีนพรตเป็นสังฆารามสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในประเทศไทย เดิมเป็นวิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ร้าง ชื่อย่งฮกอ่ำ มีป้ายชื่อลงในปีพุทธศักราช 2338 รัชกาลเฉียนหลง ปีอิกเบ้า คริสตศักราช 1795 กล่าวกันว่าสร้างโดยชาวจีนในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาพระอาจารย์ซกเห้งจาริกมาจากประเทศจีน ราวก่อนปีพุทธศักราช 2414 และพำนักอยู่ณสถานที่นี้ ได้ปฏิสังขรณ์วิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นย่งฮกยี่ มีป้ายชื่อลงในปีพุทธศักราช 2430 รัชกาลกวงสู ปีที่ 13 คริสตศักราช 1887 และได้ทำการกราบขอพระราชทานนามวัดกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงทรงพระราชทานนามวัดว่าวัดบำเพ็ญจีนพรต ปัจจุบันมีป้ายพระราชทานนามวัดประดิษฐานอยู่ด้านหน้าอุโบสถ และทรงโปรดพระราชทานสมณศักดิ์พระอาจารย์ซกเห้งเป็นพระอาจารย์จินวังสมาธิวัฒน์เจ้าคณะใหญ่จีนนิกายรูปแรก สภาพที่ตั้งของวัดนะคะ เป็นพื้นที่กลางเมืองติดถนนเยาวราช ล้อมรอบด้วยอาคารพาณิชย์นะคะ โดยรอบส่วนใหญ่มีความสูง 3 ชั้นขึ้นไป บริเวณใกล้เคียงค่ะ เป็นวัดกันมาตุยารามฝ่ายธรรมยุตนิกาย และวัดกุศลสมาคร ฝ่ายอภินัมนิกาย หรือวัดยวน สิ่งสำคัญภายในวัด ขนาดและโครงสร้างของตัวอาคารอุโบสถหลังนี้นะคะ กว้าง 7.8 เมตร ยาว 10.2 เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2380 ถ้าอายุราวปัจจุบันนะคะ ในปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ปัจจุบันก็อายุราว 184 ปี เป็นอาคารโครงสร้างไม้แบบจีน ผนังก่ออิฐฉาบปูน หลังคาจั่วมุมด้วยกระเบื้องดินเผากาบกล้วย แบบจีน สันหลังคาก่ออิฐปั้นปูน แบบจั่วปั๊มลม ตามแบบสถาปัตยกรรมจีน ตามสกุลช่างจีนแต้จิ๋ว ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธาน 3 องค์ นั่งหน้าตักกว้าง 1 เมตร สูง 2 เมตร ปูนปั้นลงรักปิดทองศิลปะแบบจีน องค์กลางคือพระสักยมุนีพุทธเจ้า ทรงประทับเป็นประธานแห่งสหโลกธาตุ คือองค์พระศาสดาแห่งโลกปัจจุบัน ที่มนุษย์และสรรพสัตว์อาศัย ทางขวาของพระสักยมุนีคือพระอมิตาภพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมศาสดาแห่งสุขาวดีโลกธาตุทิศตะวันตก และทางซ้ายของพระสักยมุนีคือพระไภสัญญคุรุพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมศาสดาแห่งวิสุทธิไวฑูรย์โลกธาตุทิศตะวันออก รวมเป็น3องค์ เรียกว่าพระพุทธเจ้าแห่งตรีโลกธาตุ หรือพระพุทธเจ้ารัตนตรัยของมหายาน ซัมป้อฮุก สองข้างพระประธานเป็นรูปพระอรหันต์2องค์ยืน ทางซ้ายคือพระมหากัสสปะเถระ รูปภิกษุชรา ขวาคือพระอานนทเถระ รูปภิกษุหนุ่ม ยืน ปูนปั้นลงรักปิดทองศิลปะจีน ด้านหน้าพระประธานคือพระจันทิอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ปางหนึ่งของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิม ทรงลักษณะแห่งมารดามี3เนตร18กร และมีพระโพธิสัตว์ธรรมบาลยืน2องค์ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปศิลาขาวศิลปะแบบพม่ามันดาเลย์พระพุทธรูปโลหะ3องค์ ยืนจีวรเป็นลายดอกศิลปะไทยแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อเราเข้ามาในอุโบสถนะคะ ด้านซ้ายและขวาก็จะพบกับพระอรหันต์18 องค์นั่งอยู่ภายในตู้กระจกค่ะ โดยใช้วัสดุนะคะทำมาจากผ้าป่านลงรักปิดทองในศิลปะแบบจีนค่ะ ด้านซ้ายและขวาสองข้างพระประธาน มุมด้านในประดิษฐานรูปเทพเจ้ากลุ่มดาวเหนือ หรือ เฮียงเที่ยงเซียงตี้ ด้านในนะคะก็จะมีองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้นะคะ ที่เจี๊ยบตั้งใจมาในวันนี้ค่ะ และอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นรูปพระสังฆรามปานโพธิสัตว์ หรือกวนอูในศิลปะแบบจีนทั้งสององค์ค่ะ ด้านขวามือนะคะ เมื่อเราหันหน้าสู่อุโบสถค่ะ ก็จะพบกับการประดิษฐานรูปเทพเจ้าประจำชะตาชีวิตไทสวยเอียะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอียะ และหมอเทวดาฮั่วทอเซียนซือ แกะสลักด้วยไม้ในศิลปะแบบจีนค่ะ และตัวอาคารอเนกประสงค์นะคะ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 5 ชั้น สร้างประมาณปีพุทธศักราช 2490 นะคะ จนถึงปีปัจจุบันก็ 74 ปีค่ะ ชั้นล่างนะคะ ประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ หันพระพักตร์สู่ประตูทางเข้าวัดค่ะ และรูปพระกสกันทโพธิสัตว์นะคะ หรืออุ้ยท้อผอศักดิ์หันพระพักตร์สู่อุโบสถ ชั้น 2 เป็นวิหารบรรพบุรุษที่ตั้งป้ายบูชาผู้ล่วงลับของพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ ชั้น 3 เป็นห้องสมุดพระไตรปิฎกภาษาจีน ชั้น 4 เป็นวิหารบูรพาจารย์ และวิหารพระกสิกันโพธิสัตว์ ชั้น 5 เป็นพระพุทธวิหาร และวิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ วัดบำเพ็ญจีนพรตนะคะ ตั้งอยู่โดยเนื้อที่โดยประมาณนะคะ 1 งาน 90 ตารางวา สำหรับความพิเศษของวัดนี้นะคะ 1. เป็นวัดจีนวัดเดียวบนถนนเยาวราชอยู่ติดถนนค่ะ 2. เป็นวัดจีนที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ มาก่อนวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยี่ค่ะ และเป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดที่เป็นจุดกำเนิดของวัดจีนในที่อื่นๆด้วยค่ะ 3. เป็นวัดจีนที่มีขนาดเล็กแต่มีพุทธวิหารสมบูรณ์ตามแบบฉบับของจีนค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษนะคะ ก็คือพุทธศิลป์ประติมากรรมที่ทำด้วยผ้าป่านลงรักปิดทองศิลปะแบบจีนอายุกว่า100 ปีค่ะ ถ้าเป็นปัจจุบันก็คืองานเปเปอร์มาเช่นั่นเองที่มีลักษณะเบาและพิเศษมากๆค่ะ เอาภาพความน่ารักของเจ้าแมวน้อยนะคะ ไม่กลัวกล้องเลยค่ะ เดินเข้ามาหาเจี๊ยบเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ อยู่ในซอยเจริญกรุง 14 นะคะ ถ้าใครพบก็ลองทักแวะทักทายน้องดูได้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามช่องไปดีมาดี Channel 1928 แล้วมาร่วมกิจกรรมรับเสื้อกันนะคะ